เป็นหลวงพ่อพุทธเมตตา โอ้สวยมากครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมากราบสักการะใกล้ๆ ด้านในพระวิหารเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองครับ เป็นรูปใบโพธิ์ อ๋อ รัชกาลต่างๆ ผู้มีอุปการะคุณูปกรณ์ของประเทศเราครับ รัชกาลที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ตรงกลางเป็นในหลวงรเก้า นนท์มาแล้วครับ วันนี้พามาเที่ยวชมวัดสวยอีกวัดหนึ่ง ชื่อวัดป่าสิริวัฒนพิวิสุทธิ์ ชื่อยาวสักนิดนึงครับผม นั่นเลยรูปพระวิหารทรงแปลกตาไปกันครับ ไปด้านในกัน ช่วงที่มาสายแสงสีแดดกำลังดีเลยครับผม เดี๋ยวไปรับชมความสวยงาม ไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนี้พัทธเสมาแสดงว่าเป็นพระอุโบสถครับผม มีพัทธเสมาโดยรอบ มองลงไปทางด้านล่างครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปด้านในกันครับ ด้านในพระวิหารครับผม ด้านในพระวิหารเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองครับ เป็นรูปใบโพธิ์สวยงามแปลกตาเลยครับ ให้เพื่อนๆเห็นโดยรอบครับผม มีกระถางน้ำมนต์ใบใหญ่เลย ทางด้านซ้ายครับผม มีองค์พระนอน สวยงามมาก โอ้ขนลุกเลยครับ พามาดูถังน้ำมนต์แปลกตาครับ ไม่เคยเห็นที่ไหนเลย สวยงามมาก นี่เลยครับ มีระฆังที่มีภาพนูนสูง สองมิติของรัชกาลต่างๆครับผม พญานาคเจ็ดเศียร อีกด้านหนึ่งครับผม เป็นระฆังรูปแผนที่ประเทศไทยมีพระพุทธรูปอยู่ตรงใจกลาง เดี๋ยวไปรับชมจุดต่อไป ของสถานที่แห่งนี้กันครับผม นี่ที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้ครับผม อ่า สองฟากทาง สามารถเดินขึ้นไปชมดูบรรยากาศ ด้านบนได้ครับ นี่เลยจะเป็นทางแบบนี้ เพื่อชมขึ้นไปจุดชมวิวได้ ทางด้านบนครับ เดี๋ยวเราไปต่อจุดต่อไปกันเลยครับผม มาขึ้นมาด้านบนครับผมที่ชั้นสอง เห็นทิวทัศน์มองไปนู่นเลย อ่างเก็บน้ำ ขึ้นมาอยู่บนยอดเขาเลยครับ ไปกันต่อเลยครับ ไปเยี่ยมชมพุทธสถาน ประติมากรรมทางพุทธศาสนาที่มีความสวยแปลกตา อีกที่หนึ่งเลย เมื่อกี้นี้วิหารอันแรกที่เราเข้าไปมา อ๋อ จริงๆเดิน เดินจากทางด้านล่าง เพื่อไป เข้าไปวิหารกันก่อน ให้เพื่อนๆเห็น ด้านตรงครับผม ไปครับ ไปกันต่อเลย เมื่อเดินออกมาจากพระวิหาร ทางขวามือครับผม มีทางเดินเพื่อจะขึ้นไปด้านบน โอ้ มีองค์พระ ยืนสวยเลยครับ ทางเข้าพระวิหารอีกจุดหนึ่ง ส่วนทางด้านซ้ายมือ ฝั่งตรงข้ามครับผม มีรูปหล่อสำริดองค์พระพี่นาง พี่ของพระเจ้าอยู่หัวรอเก้าครับผม ไปกันต่อเลยครับ ไปด้านในสักแป๊บหนึ่ง ว่ามีอะไรครับผม โอ้ สวยมากครับ อ๋อ รัชกาลต่างๆ ผู้มี อุปการะคุณูปกรณ์ ของประเทศเราครับ รัชกาลที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ตรงกลางเป็นในหลวงรเก้า ราชวงศ์จักรีนั่นเอง นี่ โอ้วันนี้เป็นวันจักรีพอดีเลยพาเพื่อนๆมา โอ้ลงตัวมากครับผม ภปรมีสัญลักษณ์ภปรเดี๋ยวไป กราบสักการะ กันใกล้ๆครับผมนี่ ในหลวงรเก้าของเราพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายครับวันนี้เคารพสักการะมาก เสด็จพ่อรห้าของเรานั่นเอง รู้ประวัติ ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งผู้ก่อตั้งราชวงศ์จักรีจนถึง เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเลยครับผม ภายในพระวิหารครับ ไปครับไปต่อกัน มีสิ่งปลูกสร้างที่สวยงาม รอเราอยู่อีกจุดหนึ่งไปต่อกันเลยครับ มาทางขวามือครับผม จากพระวิหาร เห็นนั่นเลยมีทางขึ้นไปด้านบน รับรองว่าด้านบนสวยมากครับผม นี่เลย ไปตามบันไดเลยครับ ทางขึ้น ไปไปกันโอ้โหมีเหนื่อยแน่นอน เสียงหัวใจมันบอกตึกตักตึกตักอีกแล้ว นี่เลยครับผม โอ้เป็นห้องสุขาสวยเลย ด้านซ้ายมีขบวนโบกี้รถไฟจำลอง ให้เพื่อนๆไว้ขึ้นมาถ่ายรูปกันครับผม รูปรถไฟตั้งแต่สมัย มีป้ายบอกไว้สถานีเขาโคกเพน แผ่น ตรงนี้ยังไม่ใช่จุดที่ต้องการจะพามาดูครับไปกันต่อด้านบนเลย มีเหนื่อยครับวันนี้มีเหนื่อย เริ่มหายใจแรงแล้วขาเริ่มเปี้ย ถึงจุดบริเวณ เรียกว่ายังไม่ถึงยอดสุด มีองค์พระพุทธรูป สวยงามเลย นี่ครับผม บริเวณเป็นภาพนูนสูง สองมิติ ไปกันต่อครับ นี่เลย โอ้ ปูชนียสถานที่อยู่บนยอดเขาไปกันต่อ มีรูปองค์พญานาค อยู่สองฝั่งสวยเลยครับ มีเทพถือหอยสัง ขวามือครับผม ซ้ายมือครับ องค์เทพ ไปกันต่อ สองฝั่งเลยครับเดี๋ยวแพมองย้อนว่าเป็นสูงขนาดไหน อ้าวน้องญี่ปุ่นก็มา โอ้โห ไปกันต่อครับผม ยังครับยังไม่ถึงจุดสูงสุด โอ้ย ใกล้แล้วครับ โอ้ สวยงามเลย สุดทางพญานาค มีรูปเสาหินอโศก ที่องค์พระเจ้าอโศกมหาราช ได้ทรงสร้างขึ้นมาสมัย พุทธกาล ช่วงที่พระพุทธเจ้าทรงดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว เพื่อจารึกคำสอนขององค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้อย่างครบถ้วน ทำให้เราเราทราบ สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ รูปสองมิติ โอ้ ถัดจากเสาหินอโศก เหมือนเป็นพุทธคยา สิบเมตรสุดท้ายครับผม เดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆเห็นย้อน หลังไปรูปเสาหินอโศก หายใจแรงเลยครับ ยอดเสาแล้ว ยอดเขาโอ้ สวยงามมาก เห็นนั่นเลยครับ ตรงกลาง เป็นรูปหยินหยาง ปราสาทนั่นเลย ไม่ทราบว่าด้านจะเข้าไปรับชมได้หรือเปล่า นี่บริเวณด้านนอกครับผม สวยมากครับ โอ้ ไปไปรับชมกันครับ นี่ประตูทางเข้าครับผม ที่นี่ปิดห้าโมงครับผม คุณยายเจ้าหน้าที่เมตตา <laughs> มาเปิดประตูให้เข้าไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางด้านใน ขอบคุณมากครับคุณยายครับ พา
คนขึ้นได้แต่ก็ปิดแล้ว
พาเพื่อนๆมารับชมด้านในครับผม เป็นหลวงพ่อพุทธเมตตา โอ้สวยมากครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมากราบสักการะใกล้ๆ บริเวณด้านบนฝ้าครับ โอ้ลวดลายวิจิตรมาก สวยงามเลย ต้องขอบคุณคุณยายที่ย้อนกลับมาเปิดให้เลย <laughs> เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปรับชมทางด้านขวาขององค์พระพักตร์ครับ โอ้ ตรงนี้เป็นแผนที่ แผนที่ประเทศไทย เปิดไฟตรงไหนครับคุณยาย โอ
ถ้าห้มาวันไปนี้จะพาไปไหว้หลวงพ่อดำมันดีแล้ว
โอ้ครับ ไม่เป็นไรครับคุณยาย โอ้ย เป็นแผนที่ประเทศไทย บูชาแผ่นดินเกิด โอ้ย สวยมากครับ นี่ ผ้าคละสาวก ทางด้านขวาองค์พระพักตร์ครับผม โอ้ สวยมาก นี่รอสีครับผม
ของพระพี่นาง วัดของเจดีย์ของ
อืม
ของ
ครับ
เจดีย์ นี่ อ๋อเจดีย์นี้อ๋อพระพี่นางสร้างถวาย
ครับ คุณยายที่เป็นเจ้าหน้าที่บอกว่าวัดนี้องค์พระพี่นางสร้างขึ้นเพื่อถวายให้พระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับผม พาเพื่อนๆรับชมโดยรอบพระวิหารแล้วครับ โอ้สวยมากโชคดีมากครับที่พี่เจ้าหน้าที่มาเปิดให้ ถึงเก็บภาพให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นี้นะครับไม่ทราบว่าต่อไปจะพาไปเที่ยวชมสวยงามกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีความ Amazing อย่างนี้ที่ไหนอีก เดี๋ยวแผนให้เพื่อนๆเห็นโดยรอบด้านบนครับผม เป็นมหาเจดีย์ที่พระพี่นางสร้างขึ้นให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรอเก้าครับผม โอ้โหสวยมาก เป็นมหาเจดีย์ที่พระพี่นางสร้างขึ้นให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรอเก้าครับผม โอ้โหสวยมาก ด้านนอกนะครับ น่าเลย โอเคครับผม